สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ โอ้นอนขาวจังเลยวะ สว่างเกิน ก็พามาชมตัวล้อที่ผมจะจัดส่งให้กับ ที่ที่อยู่จังหวัด อำเภอภูเก็ตนะ มันเป็นล้อออฟศูนย์ขอบสิบห้าตัวนี้ล้อออฟลึก แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือยางมันเป็น ยางดึงสวยมากโชว์โชว์ริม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 ขอบล้อได้สวยมากๆเลยนะ มันคือล้อตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อสเปค เป็นล้อสเปค ขอบสิบห้ากว้างแปดออฟศูนย์นะครับผมรัดด้วยยางหนึ่งเจ็ดห้า ยางนะครับสำคัญคือหนึ่งเจ็ดห้า ห้าสิบ สิบห้านะยางตัวนี้หายากมากๆเลยนะแต่ผมมีนะชุดหนึ่ง หกพัน กว่าบาทเองนะครับผมจัดให้ได้ดึงสวยๆเดี๋ยวไปชมล้อกับยางกันต่อนะครับ อ่าเรามาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวล้อตัวนี้จะเป็นลาย ลายเนี้ยผมจะเรียกมันว่า ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ เป็นงานเอ่อ Velo Racing Racing นะครับ V V E L O แล้วก็แล้วก็ Racing Velo หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้มันสีดำเงาทั้งตัวเลยนะครับผม แล้วก็ขอบจะเป็นขอบ ขอบกึ่งเงานะครับเป็นขอบกึ่งนะครับ ความลึกตรงนี้อยู่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วนะครับ สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วนะถ้าวัดจากระยะตรงนี้ออกมาเป็นสี่นิ้วเลยนะครับ ลึกมากๆเลยนะตัวนี้บอกเลยใครที่สายเลโทร ล้อกับยางชุดนี้จบเลยนะเพราะมันเป็นยางเบอร์หนึ่งเจ็ดห้า ห้าสิบ สิบห้านะครับเห็นไหม ตัวนี้มีฝากลางให้นะครับล้อสามารถใส่ได้กับสี่รูร้อยและสี่รูร้อยสิบสี่นะครับย้ำว่าสี่รูร้อยสิบสี่ก็ใส่ได้เพราะมันเป็นแปดรูนะ ตัวนี้สำคัญตรงที่รัดด้วยยางหนึ่งเจ็ดห้านี่แหละลูกค้าบอกว่าอยากได้ ยางอะไรก็ได้ที่มันดึงแบบโหดๆนะ นี่เลย อยากโชว์แก้มนะครับลูกค้าบอกว่าขอให้มันโชว์ขอบเยอะๆหน่อยขอบล้อ เนี่ยครับ ยางดึงสวยมากๆเลยนะแล้วความเตี้ยอยู่ที่แค่ห้าสิบนะครับไม่กระด้างมากนะกำลังมีแบบ ฟีลลิ่งที่แบบค่อนข้างนิ่มนิดนึงนะครับไม่ได้แข็งมากขนาดนั้น สวยมากๆนะยางจะเป็นยาง Kumho นะครับ อ่า เดี๋ยวผมวางก่อนนะ วางต้องวางดีๆเลยนะครับ ระวังล้อแบบขูดกันนะ วางดีๆ ระวังล้อมันจะขูดกัน เพราะว่ายาง ยางมันโดนดึงอยู่ ตัวนี้ยางจะเป็นยาง Kumho นะครับ เป็นรหัส เค เอช ยี่สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งเจ็ดห้า ห้าสิบ สิบห้า เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะ ดอกยางจะเป็นลายแบบ บ้านๆแหละ แต่มันก็ดึงสวยอ่ะ เป็นลายบ้านๆแต่ดึงสวย ดึงสวยมากๆนะครับ ตัวล้อเปล่าตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ มีหลายสีอยู่นะ มีแดง ดำ ตัวนี้ก็คือดำ แล้วก็สีน้ำตาลทั้งใบเลยนะ น้ำตาลทั้งใบเลยนะครับ ตัวนี้ผมจัดส่งภาคใต้นะ สวยมากๆเลยนะ ใครที่สายเลโทรยางดึงเนี่ย บอกผมได้เลยนะ ผมจัดให้ได้เลยนะ ทรงนี้นะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะทำการแพ็คส่งนะ เดี๋ยว ผมจะให้ดูขั้นตอนการส่งการอะไรด้วยเลยแล้วกัน ไหนๆก็รีวิวแล้วนะ เผื่อใครอยาก ให้ส่งให้ เดี๋ยวผมจัดการให้เลย เดี๋ยวผมมาดูตัวล้อต่อ ตัวล้อจะเป็นตัว ซี อี ก้านหนานะครับ ก้านจะมีอยู่ประมาณสิบก้านนะ เป็นตัว ซี อี สิบก้านนะครับ ปกติที่เราเห็นมันคือแปดก้านถูกไหม ตัวนี้คือ ซี อี สิบก้านนะครับ อ่า ค่อนข้างที่จะหนานะ ก้านหนาแข็งแรงมากๆเลยนะ การันตีเรื่องความแข็งแรงเลยนะครับ ตัวนี้ ใส่ได้เลยนะครับ สวยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแพ็คต่อ แล้วก็วิธีการส่งเลยทีเดียวแล้วกันนะครับ สวยมาก เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อน